สุดหล่อโคตะ มิอูระ เอาชนะนักสู้ชาวไทยบุญช่วย พงษ์สูงเนินได้ตั้งแต่ยกแรก โดยเป็นการชนะแบบ submission หลังจากที่สุดหล่อโคตะ แพ้ให้กับทางบัวขาวแบบไม่มีทางสู้สำหรับ fight ล่าสุดของเขา เขาสามารถเอาชนะ submission นักสู้ชาวไทย บุญช่วย พงษ์สูงเนินได้ตั้งแต่ยกแรก โดยโคตะ มิอูระ ดาวรุ่งรุ่นเฟเธอร์เวทวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นลูกชายของนักฟุตบอลระดับตำนาน คิงคาซู คาซึโยชิ มิอูระ ก็ได้เลิกกลับไปแข่งกติกา mma ที่เขาถนัดอีกครั้ง ในรายการ Super RIZIN ประเดิมด้วยการชนะ submission บุญช่วย พงษ์สูงเนิน นักสู้ชาวไทยไปแบบชิวๆสำหรับทางบุญช่วยเป็นการลงแข่ง mma ครั้งแรก ขณะที่มิอูระนั้นเคยแข่งมาแล้วครั้งหนึ่ง คือการชนะน็อกโยชิเมื่อเดือนธันวาคมปีก่อน โดยรูปเกมการต่อสู้ เป็นทางมิอูระเดินเข้ามาให้บุญช่วย ดักชกไปช็อตหนึ่ง ก่อนที่จะพยายามลากบุญช่วยลงพื้น โดยมิอูระลงทุนถึงขั้นกระโดดดึงการ์ดยอมให้บุญช่วยอยู่บน เพื่อเล่นเกมนอน แต่สุดท้ายก็ทำอะไรกันไม่ได้ มิอูระเองก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พอลุกขึ้นมา ก็หาทาง takedown บุญช่วยลงไปจนได้ จากนั้นก็รีบจัดการคว้าแขนของบุญช่วยมาใส่ armbar จนบุญช่วยต้อง tap out ยอมแพ้อย่างรวดเร็วนั่นเอง